อลิสติกิใช้แร่เพียงแค่ 24 ในการเรียกโคตรสุด
Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Level Legend 92 ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ Thailand หรือว่า ID ของพี่แม็กซ์10 พิลไบอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้นั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้ ผมก็จะมาทำในสิ่งที่ทางบ้านเนี่ยอยากเห็นและก็ขอกันมามากที่สุดอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับผมทุกคนผมขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะหลายคนก็คงจะรู้ดีนะว่า Ranger เนี่ยนะถ้าไม่มีเกียร์ลดแร่กับมันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะใช้แร่เยอะมากๆในการเรียก Ranger หนึ่งตัวแล้วมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยประสบปัญหานะผมทุกคนหลายทีมที่เก่งเนี่ยนะก็จะเป็นทีมที่มีเกียร์ลดแร่ค่อนข้างเยอะนะมันจะทำให้ Ranger เนี่ยค่อนข้างโหดมาก แล้วในตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นนะว่าการที่ผมเนี่ยไม่ได้ใส่เกียร์ลดแร่ให้กับ Ranger เลยเนี่ยมันใช้แร่มากมายขนาดไหนแต่ละตัวนี่คือบอกเลยว่าใช้แร่เป็นพันเลยนะครับผมทุกคนแล้วมันก็จะทำให้แร่ธาตุของทีมเราเนี่ยนะหมดไวมากๆนะครับผมทุกคนแล้วเราก็จะโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปในที่สุดแต่ว่าในคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการลดแร่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะก็บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยนะไม่สามารถทำตามได้นะก็คือมีผู้เล่นเพียงแค่ 0.001%ของเกมนี้ที่สามารถทำได้นะครับผมทุกคนและส่วนมากนี่ก็จะเป็นผู้เล่นระดับลีกตำนานด้วยนะแล้วเทคนิคนี้ก็สามารถใช้ได้กับ Ranger ธาตุแสงและธาตุมืดเท่านั้นนะครับผมทุกคนและใช้งบประมาณค่อนข้างสูงมากนะก็คือเราจะต้องมีทางด้านเกียร์วิ่ง top 10 นะแต่ละชิ้นเนี่ยคือแค่เกียร์ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเนี่ยหมดเงินไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับผมทุกคนในการได้มันมา บอกเลยนะผมทุกคนว่าเกียร์ชิ้นนี้มี option ในการลดแร่ถึง 33%แล้วถ้าเกิดเรารีได้ option ที่ 4 ของมันเนี่ยอีก 18%ก็คือตันแล้วนะครับผมทุกคนเราจะสามารถดึงศักยภาพในการลดแร่ออกมาได้ถึงขั้นขีดสุดนะและเกียร์ชิ้นต่อไปที่ผมใส่ให้มันก็เป็นทางด้านรองเท้าปีกเมฆนะผมทุกคนก็คือเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยผมได้ option ลดแร่ 37.8%ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะ แล้วก็เกียร์ชิ้นต่อไปเนี่ยเราใส่เป็นอะไรก็ได้นะผมทุกคนสำหรับทางด้านเกียร์โจมตี คือผมบอกเลยนะว่าแร่ตอนแรกของไอ้ไว้เด็กปั้นซูชิเนี่ย 1,400 นะ แล้วผมใส่เกียร์ชุดนี้ให้กับมันไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปรอดูเลยละกันว่ามันจะใช้แร่ธาตุเท่าไหร่ในการเล่นจริงนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าเซตนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะ แบบแร่ธาตุบางทีเราก็อาจจะคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะจบที่เท่าไหร่นะสำหรับทางด้านไอไว้เด็กปั้นซูชินะ โอ้โห ใช้แร่ธาตุ33 นะครับผมทุกคนแร่ธาตุจากทั้งหมดนะ 1,400 เหลือ 33 ทางบ้านคิดว่ามันโหดขนาดไหน รอดูเองละกันนะ damage ก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนความสามารถนี่ก็คือคงเดิมเลยนะเทคนิคนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่ให้กับ Ranger ที่มันยืนไกลๆนะผมทุกคนเพราะว่าส่วนมากเนี่ย Ranger ที่ยืนไกลๆมันก็จะไม่ค่อยได้รับ damage เท่าไหร่นะเพราะว่าการที่ผมใช้เทคนิคนี้ให้กับมันเนี่ยมันจะทำให้ Ranger เนี่ยบางขึ้นค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมทุกคนใช้แร่ธาตุเพียงแค่ 33 เท่านั้นผมบอกเลยโอ้โหโคตรถูก แล้ว Ranger ตัวต่อไปที่ผมทำการใช้เทคนิคนี้นะก็เป็นทางด้านแซลลี่พิชเชอร์มือหนึ่งนะครับผมทุกคนแร่ธาตุของ Ranger ตัวนี้นี่ก็คือ 1,510 นะ เดี๋ยวเราไปรอดูเลยละกันว่าเราเล่นจริงเนี่ยมันจะเหลือแร่ธาตุเท่าไหร่นะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านแซลลี่พิชเชอร์นะ อันนี้ผมขอเดาก่อนเริ่มเกมเลยนะ ผมอยากให้ทางบ้านเดาตามนะว่ามันจะใช้แร่เท่าไหร่ส่วนตัวผมเดาว่าน่าจะต้องมี 40-50 อยู่แหละ เดี๋ยวเราทำการเช็คของเลยละกันว่า Ranger ตัวนี้จะเหลือแร่ธาตุเท่าไหร่ในการเล่นจริงนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้านแซลลี่พิชเชอร์นะ โอ้โห 20 แร่เฮ้ยแม่งโคตรถูกอะคือเรียกไปเราแทบจะไม่มีผลกระทบต่อทีมเลยก็ว่าได้นะผมทุกคนแล้ว Ranger เนี่ยนะก็ยัง damage จัดจ้านเหมือนเดิมนะครับโอ้โหสุดจัดอะใช้แร่ธาตุ20 cooldown ไวด้วยปื๊ดปาดมากเลยนะผมทุกคนโอ้โหแบบ20แร่ผมเพิ่งเคยเจอนะ Ranger 9ดาว max ใช้แร่20แร่ธาตุคือมันถูกมากๆอะมันถูกอย่างกับ Ranger 1ดาวถูกกว่าด้วยนะผมทุกคน Ranger 1ดาวเนี่ยใช้แร่ธาตุประมาณ50แร่ธาตุนะแต่ว่า Ranger ตัวนี้ใช้แร่ธาตุเพียงแค่20แร่เท่านั้นนะจาก 1,510 คือแร่ธาตุหายไปประมาณ 99% โอ้โหไม่สิ 98.50% นะอันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆในใจผมนะครับผมทุกคนโอ้โหใช้แร่ธาตุแค่20แร่โคตรสุดอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยนะก็ขอทำการเอาไปเช็คของในสนามจริงเลยละกันนะผมทุกคนว่าเวลาเล่นใน PVP เนี่ยมันจะกากลงขนาดไหนหรือว่ามันจะโหดหรือว่ามันจะมีผลกระทบต่อทีมเราหรือเปล่านะ แร่ธาตุ20 แร่ตายไปก็ไม่เสียใจนะผมทุกคนเพราะว่าเราแทบจะไม่มีผลกระทบในการเรียกเลยก็ว่าได้20 แร่เราใช้ระยะเวลาเพียงแค่เสี้ยวลูกวิเนี่ยแร่ธาตุเราก็กลับมาเท่าเดิมแล้วนะผมทุกคนจากแร่ธาตุที่เสียไปนะแล้วทีมที่ผมจะไปทำการเช็คของเนี่ยก็เป็นทางด้านทีมของพี่อาร์ตนายศิลปะนะครับผมทุกคนเพราะว่า ID ของพี่เขาเนี่ยนะเปิดมาแล้วเจอเลยนะผมทุกคนทีมเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยทั้งทางด้านศักยภาพ Ranger ตัว meta แล้วก็เกียร์นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ทำการเช็คของเลยละกันนะว่าเราจะสามารถต่อกรกับพี่อาร์ตได้หรือเปล่านะแล้วพก Ranger มาแค่5ตัวด้วยมันก็เสียวๆอยู่นะผมทุกคนแต่ว่าผมยังเชื่อมั่นนะว่าแซลลี่พิชเชอร์20แร่เนี่ยมันก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าไอเดียของพี่แม็กเนี่ยเขาเสริมศักยภาพให้กับมันแล้วเกียร์คือเกียร์ช่องกลางเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะไม่ให้ค่าเลือดเลยเนี่ยผมว่า Ranger 9ดาวเนี่ยมันมีค่าเลือดที่สูงมากอยู่แล้วนะแล้ว damage เนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ลดลงเลยนะผมทุกคนเพราะว่าการที่เราเนี่ยใส่เกียร์ชิ้นนี้กับมันเนี่ยมันไม่มีผลต่อ damage เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรารอชมเลยละกันว่าแซลลี่พิชเชอร์เนี่ยมันจะบางเฉียบหรือเปล่านะผมทุกคนแต่ตอนนี้ผมสังเกตไม่เห็นมันนะเพราะว่ามันเป็น Ranger ที่ตัวเล็กมากๆนะผมทุกคนอ่ะมันก็มีอาการตายบ้างนะแต่ว่ามันแค่20แร่ไงคือเราออกมาเนี่ยเราใช้ความสามารถ hyper ของมันทีเดียวเนี่ยไปสกัดแร่ฝั่งตรงข้ามมันก็คุ้มแล้วนะผม แล้วสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะครับผมทุกคนก็คือในตอนนี้นะทางเพจ KORNSUS ของเราเนี่ยเปิดรับเติมเงินนะครับผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านเนี่ยจะมีแพ็คไหนอยู่ในไอดีก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขายไอดีเนี่ยทางเพจ KORNSUS ของเราก็ให้บริการเหมือนกันนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ที่ top comment ละกันนะครับผมทุกคนแล้วก็มาสู่ช่วงที่ทางบ้านเนี่ยนะอยากดูกันมากที่สุดอีกหนึ่งช่วงเลยนะครับผมทุกคนก็คือให้ผมเนี่ยนะ รีวิว ID ของพี่แม็ก10เทราไบต์นั่นก็คือ ID ของเขาเนี่ยนะบอกเลยว่า Ranger แค่ 10 ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ตัว rare ในอดีตนะผมทุกคนคือมันเป็น Ranger meta ในอดีตนั่นเองนะคือ collabo Ranger ทุกตัว แล้วแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นตัวยอดฮิตถ้าเกิดย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ย Ranger เซตนี้คือโหดจัดโหดจ๋าเลยนะครับผมทุกคนแต่ด้วยกาลเวลาเนี่ยมันทำให้ Ranger เนี่ยนะถูกสลับเปลี่ยนออกไปนะแต่ว่า Ranger พวกนี้ก็ยัง rare เหมือนเดิมนะผมทุกคนก็คือมีราคาที่ค่อนข้างสูงมากในท้องตลาดถึงแม้ว่ามันจะไม่เก่ง แต่ว่าในการที่จะได้ครอบครอง Ranger พวกนี้แต่ละตัวนี่คือหมดเงินค่อนข้างเยอะมากนะแต่ว่าพี่เขาเนี่ยนะกลับมี Ranger ตัว meta ทุกตัวในเกมแล้วผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปรีวิวในคลังของพี่เขาก่อนเลยละกันนะเราไปดูที่ skin ป้อมก่อนเลยละกัน skin ป้อมนี่เรียกได้ว่าครบทุก skin ในเกมเลยก็ว่าได้ครบจริงนะผมทุกคนไม่มีอันไหนไม่รู้ว่าขาดอันไหนเหมือนกันนะผมทุกคนแต่ผมเดาว่าน่าจะครบทุก skin นะแล้วเราไปส่องที่ Ranger เลยละกันนะผมทุกคนRanger ของ ID พี่เขาเนี่ย Ranger 9ดาวเอ้ย <laughs> โคตรเหลือนะผมทุกคนก็คือปั้น Ranger เชียร์ลีดเดอร์มา2ตัวนะแล้วก็ Ranger 9ดาวเนี่ยบอกเลยว่าในคลังแทบจะมีมากกว่า15 ตัวผมว่าต้องมีนะผมทุกคนไม่รู้ผมนับถูกหรือนับผิดนะแล้วก็ Ranger เนี่ยคือทุก collabo ตัวเอกของทุก collabo เรียกได้ว่าแทบจะครบแล้วก็ตันทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะเอ้ามีทางด้านกองเชียร์ผู้เล่าร้อนด้วยนะผมทุกคนส่วนมากผมไม่ค่อยเห็นใครปั้น Ranger ตัวนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าพี่เขาก็ปั้นจนตันนะRanger ตัว collabo หลายตัวเนี่ยคือพี่เขาปั้นหมดเลยแล้ว Ranger แสงมืดนี่เรียกได้ว่าครบทุกตัวในเกมแล้วก็น่าจะตัน240ทุกตัวในเกมเหมือนกันนะครับผมทุกคนบอกเลยว่า ID พี่เขาเนี่ยเหลือจริงนะถ้าตีเป็นมูลค่าเงินถ้าเติมใน ID นี้ไปทั้งหมดเนี่ยผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า5 ล้านบาทนะผมทุกคนผมว่าต้องมีเลยเพราะว่าในอดีตเนี่ยคือเกียร์พี่เขามันตึงจริงอะแล้ว Ranger ทีมพี่เขาก็ตึงจริงนะผมทุกคนโอปืนสลุดก็ตันชูนะก็ตันโอเคโอ้ Ranger ตัวเก่าๆในอดีตคือพี่เขาทำตันหมดเลยแล้วตัวเก่าๆที่เป็นตัว rare ในเกมเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะมีหมดเลยทามามะอิมแพคก็มีนะผมทุกคนแล้ว Ranger ตัวอื่นเนี่ยโอ้โห เบตเตอร์อันดับ5โอเค บอกเลยว่าโคตรสุดอะ ID นี้มันเป็นเหมือน ID ในฝันของใครหลายคนเลยนะ ID พี่เขาเนี่ยกบก็เหลือค่อนข้างเยอะ Ranger ตัว meta ก็ครบแล้วก็ Ranger ตัว rare ในอดีตก็น่าจะครบนะเซนไซย่ายังมีเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราไปส่องเลยแล้วกันนะว่ามีพวกจอมโจรคิดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะผมทุกคนผมเดาว่า ID พี่เขาโอ้มีโคนันขนาดนี้จอมโจรคิดจะเหลืออะไรนะผมทุกคน ID พี่เขาเนี่ยเป็นสายเติมมาตั้งแต่แบบซีซั่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่รู้เหมือนกันว่าขาดอะไรนะผมทุกคนถ้าเกิดทางบ้าน คิดว่า ID นี้ขาดอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะผมทุกคนส่วนตัวนี่คือผมมองว่ามันเป็น dream ID นะเพราะว่ามีทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆนะครับผมทุกคนสำหรับทางด้าน ID นี้ผมก็คงจะไม่รีวิวตัวต่อแล้วเดี๋ยวไปดูเกียร์เลยละกันนะคือเกียร์เนี่ยเกียร์ rare ๆอะไรเงี้ยคือเขามีครบเลยนะผมทุกคนเกียร์6ดาวบางชิ้นมันอาจจะดีกว่าเกียร์7ดาว บางชิ้นในปัจจุบันเหมือนกันนะผมทุกคนเกียร์วิ่งนี่เดี๋ยวเรามานับเกียร์วิ่งกันดูดีไหมว่ามีกี่ชิ้นนะ1 2 3 4 5ตอนนี้ผมนับเกียร์อาวุธได้5ชิ้นแล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเลื่อนดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะสำหรับทางด้านเกียร์วิ่งของเขาเกียร์โจมตีโดนแน่นอนของเขาเนี่ยคือเหลือจริงนะผมทุกคนตกเป็น10 10ชิ้นเลยนะเดี๋ยวไปส่องเกียร์ช่องกลางเลยละกันเกียร์ช่องกลางนี่เกียร์รถแร่ตรงสายหลายๆชิ้นโอ้โหเกียร์รถแร่ยังเหลือจริงๆนะสำหรับทางด้าน ID นี้แค่ค่าเกียร์เนี่ยผมเดานะถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยอย่างเกียร์วิ่ง top 10เงี้ยชิ้นหนึ่ง50,000 กว่าบาทนะผมทุกคนแล้วพี่เขามีโอ้โหเกียร์กี่ชิ้นวะเนี่ยเกียร์วิ่งช่องกลางอีก7โอ้โห ก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าแค่เกียร์วิ่ง2ช่องที่เราได้ส่องมาเนี่ยกดไป12ชิ้นแล้วนะชิ้นหนึ่งนี้30,000บวกๆทุกชิ้นนะผมทุกคนแล้วส่วนเกียร์ช่องสุดท้ายของพี่เขาเนี่ยโอ้โห ก็มีเกียร์วิ่งอีกประมาณ6ชิ้นได้นะผมว่า ID นี้มีเกียร์วิ่งประมาณ18ชิ้นนะผมทุกคนนับได้ว่าเป็น ID ที่มีเกียร์วิ่งเยอะเป็นระดับต้นๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะผมทุกคนแค่ค่าเกียร์วิ่งเนี่ยแค่ค่าเกียร์วิ่งอย่างเดียวนะผมเดานะว่าน่าจะประมาณ1ล้านบาทนะผมทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมนับถูกหรือเปล่าเพราะว่าขนนกในเกมเนี่ยค่อนข้างแพงมากแล้วการที่จะวิ่งสัปดาห์หนึ่งเนี่ยให้ได้มากๆเนี่ยเราจะต้องอัพ Ranger ที่ buff ประจำเดือนของเดือนนี้อย่างเช่นเดือนนี้เนี่ยมีตัว buff ทั้งหมดประมาณ10ตัวนะก็จะได้คูณ10นะผมทุกคนถ้าเกิดเราไม่เอาให้คูณ10เนี่ยเราจะได้วิ่งคือเราจะวิ่งได้คะแนนน้อยนั่นเองนะคือเราจะต้องไปเปิดล่า Ranger ประมาณเดือนหนึ่ง 9,000 รูบี้ต่ำๆต้องมี ก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ